บัดนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ตรงกับวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านายพิศพล ผู้สิหนึ่งตกุล โอเล็กพิศพล สามหนึ่งสอง ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปิติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป สา ชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาริสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจรูเป คิริสิขลตเตจันตาลิเควิมาเน ทีเปรัตเตจคาเม ตรุวนะคหาเน เคหวัตุมหิเขเต ภุมาจยันตุเทวาชละธรวิสเมยขคันทัพพนาคา ทิทันตาสันติเกยัง มุนิวรวะจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตา นมัสการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง อิเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหุตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง อิเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหุตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง อิเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา มหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายาสัพพปานินังปุเรตวาปนิสภาปโตสัมโพธิมุตตมังอิเตนะสาจวัชเชนะมะหุนตุสัพพุปัทถวามหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินังปุเรตวาปนิสภาปโตสัมโพธิมุตตมังอิเตนะสาจวัชเชนะมะหุนตุสัพพุปัทถวามหาการุณิโกนาโถสุขายาสัพพปานินังปุเรตวาปริมิสภาปโตสัมโพธิมุตตมังอิเตนะสาจวัชเชนะมาหุนตุสัพพุปัทถวา มหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลาวัตุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเกนะสัตติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปาติตาติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจะอะทะโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตทาโหสิอยังโคภควาสเกสุวิหารติกปิราวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตทิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาหุนติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจะยันนุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกมยามะอุป สังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาสยมาติอาตโคตาเทวตาสยธาปินามภรวาปริ โสสัมมันชิตังวาพาหังปสารยะปสาริตังวา พาหังสัมมิเชยะเอวเมวะอุทาวาเสสุ เทเวสุอันตราหิตา ภควโต ปุระโตปะปาตุระหังสุอาตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังภาสีมหาสมโยปวานัสสามิงเทวกายาอภิ เทวกายาสมาคตาอาคาตรัมหาอิมังธัมมสมยังทากิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอาตโกอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังภาสีตรัสสาภิกขโวสัมมาทหังสุจิตังอาตโนชุกมากังสุสราเทวานิตานิคหิตวาอินทริยานิราคันติปันติตาติ อาตะโกปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเชตวาขีลังเชตวาปริคังอินทาขีลังโอหัจจามะเมชาเตจรันติสุทาวิมราจักุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อาตะโกปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเยเกจิพุทธังสนังคตาเสนเตคามิสันติอปายภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอาตโคภควาภิกขุมันเตสีเยปิเยนะภิกขเว ทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจาอิเตภิกขเวอเหสุงอติตามาทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเต สัมปิภะคะวันตานังเอตปรามยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงไสยาธาปิไมหังเอตราหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามาทานังอรหันโต สัมมาสัมพุทธาเทสัมปิภควันตานังเอตปรามยวะเทวตาสันนิปติตาภิสันติไสยาธาปิไมหังเอตราหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาตาสะตุขังมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตถาโวจาสิโลกมานุกัสสามิยัตถาภุมมาตถาสิตาเจสตากิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสันลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะนาสาสุทธาวิปัสสนมะนาราภิโยปัญจสเตยตวาวเนกาเปลวัฏเวตโตมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนรเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหูญาณังอามนุสสานะทัสนังอเปเกสตมัทธากุงสหัสสานังอัฏฐสัตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัทธสุงอเปเกนันทมัทธากุงทิชาทิสาสภาพุทธาหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะภวาคิตวานะจักขุมาตโตมตยิสัทธาสาเกสาสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาตาภิกขโว เยโหหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุพาโส สัตตสหัสสาวะยัคคาภุมาคปิลวัตวา อิทิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังจะสหัสสาเหมาวตายัคคานานาตวันนิโน อิทิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัตตากิลาติสหัสสายัคคานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสะสหัสสายัคคานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายัคคานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชาคหิโก เวปุลลัสสะนิเวสนังพิโยนังสตาสหัสสังยัคคานังปายิรูปาสติกุม กุมพิโลราชาคหิโก โสปาคาสมิติงวนัง ปุริมัน จะทิสังราชาทตารัตโทปสาสติคันธปานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตปิตัสสะภหาโวอินทนามามะปรา อิทิมันโตชติมันโตวันนาวันโตยสสิโน โมธรรมนาภิกมุงภิกุนังสัมปิติงวนังทักขินันจาติสังราชา วิรุณโหตปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตปิตัสสะภหาโวอินทนามามะปรา อาคูปัญจสิโคเจวะ ติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโน คันทัพพาสหราชุพี โมทามนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาภสานาคาเพสลาสหตัชกา กัมภรัสสตราคูปายาคาสหายาติพียามุนาทตารัฏฐายาอาคานาคายสสิโนหิราวโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาปกิวิสุทธาจักขูเวหายสาเต วนะปัจฉปตตา จิตตราสุปันนาอิติเตสนามัง อภยันตทานาคาราชานมาสีสุปันนะโตเคมมกาสิพุทโธสันนาหาหิวาจาหิอุปวาหายันตา นาคาสุปันนาสรณะมะกังสุพุทธัง